ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองระเวียงนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้ใหญ่สมัครก้อนมะเริง ผู้ใหญ่บ้านทับช้างหมู่ที่ห้าตำบลหนองระเวียง ในการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่คะรบกวนผู้ใหญ่ช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ด้วยค่ะว่าเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับครับก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นป่าโล่งๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
พออยู่ต่อมาก็จะมาปลูกป่าแบบนี้
อ๋อ
อันนี้มันปลูกเป็นครั้งที่สองนะครับ
ค่ะ คือพื้นพื้นที่ตรงนี้โล่งเลยใช่ไหมคะ
ครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้โล่งตรงตรงนี้นะครับครับ
ค่ะอ๋อตรงนี้โล่งนะคะก็คือตรงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้พอหลังจากที่เราปลูกไปครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อปีห้าหก
ค่ะ
ไม่ประสบความสำเร็จคือพอปลูกเสร็จมันจะมีไอ้สัตว์เลี้ยงของเกษตรกรนะเป็นวัวเป็นอะไรครับ
ค่ะ อืมค่ะ
มันจะเข้ามาเหยียบ พอพอปีปีห้าแปด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เลยเลยมีแนวความคิดว่า
อือฮึ
มาปลูกใหม่
ค่ะ
มามาล้อมรั้วนะครับ
ค่ะ
เอาเอาลวดหนามมาล้อม มันถึงเป็นถึงจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันจะตรงตรงนี้มันจะเป็นป่าป่าเก่าคือ
ค่ะ
เมื่อก่อนมันจะเป็นเขาเรียกป่าช้านะครับ
ค่ะ
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองระเวียงมาทำเขาเรียกอะไรครับมาทำเป็นไอ้ทำพิกัดทำเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้นะครับ
อ๋อ นี่ก็คือหมายเลขหนึ่งก็คือต้นกลวยป่าสองกระเจียนตามนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ก็คือแผนผังตามตามต้นไม้
ตามตามนี้เลยนะครับ ครับครับ
เหล่านี้เลยโอ้ค่ะ
ครับ อันนี้อันนี้มันจะจะเป็นเก่านิดหนึ่งแล้วเขาจะทำมาใหม่ครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้มันเป็นภาพขยายแล้ว อันนี้
ค่ะ
อันนี้ยังที่ยังไม่ขยาย
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วต้นพวกนี้ยังอยู่ไหมคะ
ยังยังอยู่อยู่ครับ
ค่ะ ถ้ายังไงวันนี้รบกวนท่านผู้ใหญ่พาเชิญชมป่าแหล่งนิเวศสักนิดนึงนะคะสะดวกไหมคะ
ครับครับ ได้ครับ สะดวกอยู่ครับ
ค่ะอย่างนั้นเชิญเลยค่ะ
ครับครับครับ
เชิญเลยค่ะท่านผู้ใหญ่
ไปไปไปทางนี้เลยครับ
ค่ะ
คนก็จะรู้เลยมันจะมีเฮ็ดงอกอย่างนี้ครับ
ค่ะ อย่างอันนี้นะคะ อบต.หนองระเวียงก็ได้มาสำรวจนะคะ แล้วก็ให้รหัสพันไม้ด้วยนะคะ ค่ะ
เวลาเขากั้นแนวนะครับ
ระวังนิดนึงนะคะ
ทำเป็นตารางที่เขาเขากั้นแนวเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ อันนี้กั้นแนวที่อบต.หนองระเวียงเราสำรวจนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าไอ้บริเวณตรงตารางเมตรตรงนี้น่ะมีต้นอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อเนี่ยค่ะ พื้นที่กั้นแนวนี่นะคะ ตามเส้นสีแดงอะค่ะ เพื่อที่ให้รู้ว่าตารางเมตรนี้เนี่ยมีต้นประกอบไปด้วยต้นอะไรบ้างนะคะ ที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ ก็เป็นแปลงปลูกรักษาขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองระเวียงนะคะ โดยงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นค่ะ เริ่มปลูกเมื่อปีไหนคะผู้ใหญ่ แปลงนี้อะค่ะ
ที่ ที่หกหกศูนย์ครับ
โอ้เริ่มปลูกเมื่อปีหกศูนย์
ครับ
ปลูกต้นอะไรบ้างคะ
ส่วนมากก็จะเป็นไม้พยุงอะครับไม้พยุงไม้แดง
ค่ะ อ๋อ เป็นไม้ที่หายากนะคะ
ครับ
ที่เห็นเป็นหลักสีขาวเนี่ย
คือ
มีต้นอ่อนอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าตายนะ แต่ว่ามันจะต้นเล็กนิดนึง
บางบาง บางบางต้นมันจะตายครับ คือ
ค่ะ
สาเหตุทำไมถึงทาสีขาว เผื่อเวลาหญ้ามันขึ้นแล้ว เวลาเราตัดหญ้ามันจะได้เป็นที่สังเกตนะครับ
อืมค่ะ
ครับ ตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีเพราะว่าดินมันไม่ค่อยดีตรงนี้
ค่ะ
มันจะขึ้นดีตรงนู้นนะครับ
อืม โอ้ ผู้ใหญ่คะ นี่คือต้นไม้ที่ผ่านการบวชแล้วหรือเปล่าคะ
ครับครับ
อ๋อหนูเห็นเป็นจีวร
ไอ้อันนี้มันเป็นต้นไม้ที่หายากครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าไม้แดง
ค่ะ
ที่คนสมัยแต่ก่อนที่ชอบเอาไปทำบ้านทำอะไร
อืม
ไม้กระดานนะครับ
ค่ะ
ครับ มันจะเป็นต้นไม้หายาก
โอ้ ต้น ต้นใหญ่มากเลยนะคะ
ครับ มัน
นี่ค่ะ
เมื่อก่อนมันจะมีมากนะครับ พอหลังจากที่ไอ้คนเนี่ยเนาะเขาจะนิยมกันเขาก็จะมาตัด
ค่ะ
ตอนนี้มันก็เหลือไม่กี่ต้นนะครับ
ค่ะ
ก็เลยก็ทำพิธีว่า ก็เลยปรึกษาหารือกันว่าทำพิธีบวชป่าดีไหมก็เลย
ค่ะ
นิมนต์พระอุปัชฌาย์มาทำพิธีบวชป่า
ค่ะ อ๋อ
ก็ผูกไว้ คล้ายๆกับเป็นกุศโลบายนะครับว่าถ้ามีการบวชแล้วตัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ตัดไม่ได้
ครับ มันจะเป็นเชิงเชิงอนุรักษ์ไปในตัวครับ
ค่ะ อื มค่ะค่ะ
ครับ
ต้นใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยประมาณหนึ่งคนโอบเลย
ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันจะมีต้นเต็งต้นลังตรงนี้อีกต้นหนึ่งครับ ที่มันต้นใหญ่คู่กับต้นนี้
อืม
คือคือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ไม่มีใครอนุรักษ์อะไรเงี้ยครับ
อืม
คนก็จะมาลักลอบตัด
อืม
ส่วนมากจะทำไปทำฟืน
ก็พอผ่าน พอต้นไม้ที่ผ่านการบวชแล้วเห็นจีวรห่มแล้วก็เพื่อเป็นกุศโลบายให้คนไม่กล้าตัดต้นไม้นะคะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นทริปสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ใหญ่สมัครค่ะ ช่วยฝากอะไรเกี่ยวกับการดูแลงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นของตำบลหนองระเวียง กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คือเมื่อก่อนมันไม่มีอะไรครับ เพราะมันมีเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องการป่าปกปักหรืออะไรเข้ามา ก็รู้สึกว่าจะดี จะดีสำหรับชุมชน จะดีสำหรับอบต
อืม
ดีสำหรับทุกคนนะครับที่อยู่ในบริเวณชุมชน ก็ไม่ขอฝากอะไรมากครับ คือช่วยกันดูแลรักษา คือช่วงหน้าแล้งก็ดูเรื่องไฟเรื่องอย่างอื่นนะครับ ส่วนหน้าฝนก็จะมาดูแลเรื่องตัดหญ้าแต่อะไรประมาณนี้แหละครับ
อืม
ก็ขอขอบคุณไอรายการที่มาออกอากาศหรือมานำเสนอ ผมก็ไม่มีอะไรมากจะนำเสนอก็เพียงแต่ขอให้ทุกท่านอ่ะมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆ ก็ขอให้มันอยู่ในใจหรือขอไอ้กำลังใจจากคนข้างนอกว่าช่วยกันดูแลป่าครับ
ค่ะ อืม
ประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองระเวียง ในงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น ก็จะน้อมนำแนวพระราชดำริ ในการดูแลรักษาปลูกจิตสำนึกให้แก่คนในท้องถิ่น รักษาทรัพยากรของตัวเอง ให้คงอยู่กับประเทศไทยต่อไป ขอบคุณค่ะ